แนะนำร้านเติมเกม FC Mobile ROV Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมาย รวดเร็วปลอดภัยร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ
ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว FC Mobile ครับ มาวันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวดีเย DROGBA หน่อยนะครับ หลังจากที่ใช้งานมา 2 วันนะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ มาดูค่าพลังกันก่อนครับ นี่ค่าพลังอย่างโหดนะครับ ดูความเร็วครับ ความเร็วก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่ว่าวิ่งจริงนี่อืดมากครับ เป็นกองหน้าที่ตัวใหญ่นะ วิ่งค่อนข้างอืดนะครับ แล้วก็ การยิงนะครับ เนี่ยยิงประตูทะลุ 200 ไปแล้วนะ ค่าพลังก็โหดนะครับ แต่ว่า เล่นจริงๆยิงจริงนะครับ เท้าซ้ายเนี่ยซ้าย 4 ขวา 5 นะครับ แต่ว่ายิงเท้าซ้ายเนี่ยยิงธรรมดาคมอยู่นะครับ แต่ว่ายิงปั่นนี่ไม่ได้เลยครับ ชอบข้ามคานนะ ปกติเท้าซ้ายเนี่ย 4 เนี่ยเราปัดจอเรายิงปั่นมันมีโอกาสเข้าสูงนะครับ แต่ว่าDROGBAเนี่ยข้ามคานครับ ยิงไม่ได้เลยนะเท้าซ้าย แต่ว่าเท้าขวาเนี่ย ก็ข้ามคานเหมือนกันนะครับ เวลาเรายิง ปัดจอเงี้ยครับ หรือว่ายิง ปัดลงแบบว่ายิงปั่นนะครับ มันชอบข้ามคานไม่ก็ชนคานนะ แต่ว่ายิงธรรมดาเนี่ยคมอยู่นะครับเท้าขวานะ การยิงประตูก็ประมาณนี้นะครับ การส่งบอลครับ การส่งบอลก็ ผมว่าทำได้ค่อนข้างดีนะ การส่งบอลก็ดีเลยนะครับ แม่นยำนะครับ พอได้อยู่นะครับ การเลี้ยงมาดูค่าพลังการเลี้ยงครับ ผมว่าสูงนะครับ แต่ว่า ในเกมเนี่ย ไม่ค่อยไหวครับ จับบอลเนี่ยอืดมากครับ แบบขยับตัวทีแบบอืดนะครับ ไม่รู้ว่าเราปรับ AI หรือเปล่านะ เพราะว่าDROGBAเนี่ยหายไปนานครับ มาล่าสุดนี้ก็ประมาณ 106 นะครับ แล้วก็กระโดดมา 115 เลยนะ ไม่รู้ว่า EA ลืมแล้วเปล่าครับว่าต้องปรับยังไงนะ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ สภาพร่างกายครับ อันนี้ผมอัพกล้ามนะ ที่แรกอัพเลี้ยงไม่ไหวครับ อัพ สภาพร่างกายก็ดูดีครับ แข็งโป๊กนะ ความแข็งแกร่งอะเกือบ200นะครับ ก็คือแบบความแข็งแกร่งนี่โหดมากนะครับ การโหม่งการกระโดดเนี่ยพอได้ครับ แต่ไม่ได้ถึงกับเวอร์นะ ไม่ได้ถึงกับโหม่งได้ทุกลูกนะครับ แต่ว่าพอได้นะ เราพูดถึง ข้อดีนะครับ ข้อดีก็คือตัวใหญ่นะครับ บังบอลได้แล้วก็แทงบอลต่อให้เพื่อนได้นะครับ แต่ว่าห้ามจับบอลนานนะครับ เพราะว่าช้านะครับ จับบอลปุ๊บเนี่ยเขาถึงตัวแล้วนะครับ ต้องคอยแปะออก ก็วิ่งหาตำแหน่งค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ทำได้ดีเลยการหาตำแหน่งนะครับ เราก็ส่งให้แล้วก็พยายามยิงไวนะครับ อย่า จับบอลนานนะครับ ไม่งั้นเรียบร้อยครับ มาเดี๋ยวเราไปลองเล่นดูครับสักเกมนะ ว่าเป็นยังไงบ้างครับ ส่งเสียงนี้ไปถึงแฟนบอลทั่วโลกครับวันนี้เรากำลังจะได้ดูเกมสุดพิเศษสุดๆเลยครับ
มาครับเกมนี้เดี๋ยวลอง head to head ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเมเนให้ดูด้วยนะครับ มาดู
ในซีรีส์ Best of Three ครับ
แนวทางการเล่นนะครับ
ทีมไหนชนะก่อน 2 เกมชนะซีรีส์นี้ไปเลย
ผมจะไม่ให้
สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันในวันนี้ครับ
DROGBA ถือบอลนานนะครับเพราะว่าช้านะ ถ้าเราใช้บังแล้วก็
วันนี้อยู่กับผมธีริปันหนองสาและคุณสรุตวิทูวินิตครับ
จ่ายให้เพื่อนเนี่ยพอได้ครับ
วันนี้เป็นเกมที่น่าตื่นเต้นมากๆนะครับที่เราจะได้ดูเกมที่สุดเข้มข้นวันนี้ครับ
พอเล่นได้อยู่นะ ถ้าเป็นหน้าเดี่ยวเนี่ยผมว่าไม่เหมาะนะครับ ไปไม่รอดนะ เพราะว่า
วันนี้เราจะได้ดูเกมที่ยูเวนตุสเจอกับเชลซีครับ
เลี้ยงบอลเนี่ยไม่ค่อยได้นะครับ
ต้องบอกว่าวันนี้เป็นเกมที่ดุเดือดแน่นอนครับ
ใจเย็นเพื่อน
เพราะว่าแฟนๆทั้งสองทีมเนี่ยตั้งตารอคอยการเจอกันของคู่นี้ครับ
มา เนี่ยพยายามถ่ายบอลเร็วนะครับจับแล้วก็จ่ายเลยนะ
มาลุ้นกันครับใครจะเป็นฝ่ายชนะไปครับ
หรือไม่ต้องจับก็ได้ครับ ค่อนข้างต้องเล่นแบ
สกัดได้ดีเลยครับลูกนี้บอลออกข้างครับ
บต่อบอลเป็นทีมนะครับ DROGBA นะ เพราะว่าใช้ความสามารถเฉพาะตัวนี้ไม่ค่อยได้นะครับ
ซินเนดินซีดาน
ไม่ไหวนะ มา
เอ็มบัปเป้
เนี่ยครับจ่ายมาพลิก
จอแบบนี้ต้องใส่แล้ว
เนี่ยครับเห็นไหม ช้านะครับ ถ้าจับบอลหน้าปากประตูพยายามใช้ skill นะครับ ไม่งั้นเขาถึงตัวแล้วนะ
วินิจูเนียร์มาแล้วครับ
วิใจเย็นเพื่อนโอเค สวย
โอ้โหแย่งบอลมาได้ครับ
กองปนีนี่ก็เก่งครับ ผมทำรีวิวให้ดูอยู่นะ
เอ็มบัปเป้
ใช้ได้เลยนะกองปนี มานี่ยกบอลแบบนี้ครับ แบบนี้ นี่ครับ ลูก
มีโอกาสนำ
วิ่งโอเค
เอาละครับคุณผู้ชมครับว่าเข้าไปแล้วครับประตูแรกของเกมมาแล้ว
นี่ครับ ต้องแบบนี้ครับ นี่ อย่าเล่นเยอะจังหวะนะครับ DROGBA นะ เนี่ย
แม่เป็นประตูที่สวยจริงๆครับยิงเต็มแรงเลยครับผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์เลยครับ
ลูกแข็งแกร่งยังพอมีนะครับให้อัพกล้ามนะ ห้ามอัพเลี้ยงนะครับถ้าใครจะเล่นนะ หรือไม่ก็อัพหม่งไปเลยนะครับ
วินิจูเนียร์มาแล้ว
แต่ผมอัพกล้ามนี่แหละดีละ
มาเกมรับทำได้เยี่ยมเลยครับเอาบอลกลับมาครองได้ครับ
มายิงได้ด้วยว่ะ
เอ็มบัปเป้
ไป มาครับ เนี่ยเห็นไหมวิ่งหาตำแหน่งค่อนข้างดีนะครับ
ชาวตันได้บอล ดิดิเย่ดร็อกบา
หมุน
จ่อมากแบบนี้ว่าไง
ยิง ติดบล็อก
ลูกนี้บอลฉลับออกหลังครับ
เนี่ยง้างเท้ายังนานเลยครับ
ผู้ตัดสินเป่าเป็นลูกเตะมุม
มาดูเตะมุมบ้างครับ จิ้มที่ตัวเลย โอ้โห ไม่ได้ลุ้นเลยแบบนี้ ลูกเตะมุมหม่งผมว่าก็พอได้อยู่นะครับ ไม่ได้แย่นะ ทำประตูได้บ่อยนะครับ
จอร์โจเคียลินี
ลูกเตะมุมนะครับ ลูกหม่งนะ มาครับเนี่ยจังหวะชนนะเนี่ยครับ
ครองบอลไว้ไม่อยู่ครับ
ลูกดื้อมีนะครับ
มีเพื่อนเป็นทางเลือก
ร่างกายแข็งแกร่งได้อยู่นะครับ
ครองบอลบุกมาดีครับแต่ว่ามาพลาดเอง
แต่ว่า ความเร็วการยิงประตูนี้ต้องปรับนะครับ EA น่าจะต้องปรับใหม่นะ เดี๋ยวรอดูก่อนก็ได้นะถ้ามันปรับแล้วเดี๋ยวถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมแจ้งนะครับผมจะอาจจะลองเล่นไปเรื่อยๆนี่แหละ
โยฮันครอยฟ์ ดร็อกบาได้บอล เอ็มบัปเป้
ถ้า EA ปรับ AI ดีแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยแลกมาเล่นนะ
โยฮันครอยฟ์ โอ้โหแนวรับเฉียบมากๆครับ
ใครที่ อยากจะเล่นนะครับอย่าเพิ่งแลกนะครับ
บอลส่งไปที่วินิจูเนียร์
เพราะว่าไม่ไหวจริงๆนะครับ
ใจเย็นโอเคสวย
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกครับช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาชมเกมในช่วงครึ่งหลังกันต่อครับ
โอเคครับจบครึ่งแรกครับนำอยู่ 1-0 มันต้องแบบใช้ skill play เยอะหน่อยนะครับถ้าจะเล่นนะ
ยูเวนตุสขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ
เพราะว่ามันช้าครับ ถ้าเล่นตัวนักเตะที่ตัวเล็กคล่องๆมาแล้วเนี่ย
ว่ากันต่ออีก 45 นาทีครับจากครึ่งแรกที่ผ่านไปเชลซีออกสตาร์ทได้ดีเลยครับ
จับ DROGBA นี่เล่นไม่ได้เลยนะครับไปไม่เป็นเลยนะ
โยฮัน ครอยฟ์
เนี่
โอ้จังหวะนี้สวยครับมีเพื่อนเป็นทางเลือกด้วยนะครับ
ยข้อดีไหมครับขยับหาพื้นที่ดีมากครับอยู่ที่เราจะส่งบอลให้ได้หรือเปล่านะ เนี่ยยัดไป
DROGBA มาครับ
เนี่ย โอเคยังได้ครับ ไม่ไหว สวย
บอลอยู่ที่แจซินโย
ทีนี้ไปไหนจ๊ะ เฮ้
เอาละครับโอกาสมา
ยโดนมาเนี่ย ใจเย็นโอเคติดเซฟ
โอ้โห เหลือจะเชื่อครับใครเห็นก็ว่าโดนนะครับ
ได้อยู่ เฮ้ยยังไม่ได้
จ่อๆขนาดนี้จะโอ้โหบอลชนคานกลับมาครับ
โอ้เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เกือบโดน
ผู้ตัดสินเป่าล้ำหน้าครับ
เนี่ยเดี๋ยวนี้มันปรับใหม่นะครับชนเสาชนคานบ่อยมากนะครับ บางทีเกมเขาแบบปรับใหม่เรื่อยๆนะบางทีเราไม่รู้นะ
โยฮัน ครอยฟ์ บอลอยู่ที่เอ็มบัปเป้
เราลองเล่นเนี่ยเราถึงจะรู้นะเนี่ยทำแบบล็อกมาเมื่อไป โอ้โหไม่ได้วะ
เดคแคนไรส์ แจซินโยได้บอล วินิจูเนียร์
ใจเย็นเพื่อนทีนี้ เฮ้ย
ชาวตันมาแล้ว
พาตันไปไหนใจเย็นโอเค
มีโอกาสตีเสมอแล้ว
ได้อยู่
โอ้โหตัดสวยมากครับ
เฮ้ยโดนปะเนี่ยคนเปลี่ยนอยู่นานแล้ว มา
โยฮัน ครอยฟ์
ครับครับ ยัดไป DROGBA
เกมนี้เหลืออีก15 นาทีครับ วินิจูเนียร์
เนี่ยลูกชนกับกองหลังพอได้อยู่นะครับ
โอ้โหสกัดบอลได้ครับลูกนี้ ลูกได้เปรียบของยูเวนตุส
แต่ว่าการยิงนี่ไม่ไหวนะครับถ้ายิงธรรมดานี่คมนะครับ
จากจังหวะที่ผู้ตัดสินปล่อยเป็นลูกได้เปรียบนะครับโอ้โหมาฟาวต่ออีกรอบนะครับลูกนี้เป็นลูกฟรีคิกครับ
ยิงแบบไม่ต้อง ปัดจอหรือไม่ต้องยิงปัดนะครับ
โอ้น่าสนใจครับเปลี่ยนพร้อมกัน 3 คนเลยครับ
ยิงได้อยู่นะยิงธรรมดาคมอยู่นะ ถ้ายิงแบบ
จังหวะนี้ตัดบอลได้ครับ
ปัดจอนี่โอ้โหไม่ได้ครับ
ถึงตรงนี้ครับ
เฮ้ย
เอาละครับมีโอกาสทองแล้ว
ใจเย็นเพื่อน
โอกาสยังอยู่ครับ
โดนมาเนี่ยโอเคสวย
สกัดบอลได้สวยครับ
มา เปลี่ยนออกไปแล้วนะครับDROGBAนี่ครับ คนละเรื่องกับเอ็มบัปเป้เลยนะเรียบร้อยครับ
ประตูคลายความกดดันมาแล้วครับคุณผู้ชมครับโอ้โหตอนนี้พวกเขานำห่าง 2 ลูกแล้วครับโอกาสสดใสมากเลย
2-0 เล่น เอ็มบัปเป้นี่โหคนละเรื่องเลยนะครับ อย่าง
เอเดนอาซา
ความเร็วนี่ต่างกันเยอะครับ
แจซินโย
อย่างที่ผมบอกครับข้อดีก็คือแบบร่างกายค่อนข้างดีนะใช้
หมดเวลาการแข่งขันเชลซีเป็นฝ่ายชนะครับ
โอ้โหวันนี้นี่
บังบอลแล้วก็แทงต่อให้เพื่อนนี่ดีครับทำได้ดีเลยนะ
ทำ 2 ประตูครับ ถือว่าฟอร์มดีจริงๆครับแบบนี้แฟนทีมชอบครับ
ถ้าจะเอาไปเลี้ยงเองนี่โอ้โหไม่รอดครับ ผมก็เสียดายแต้มอยู่นะโอ้โหแลกมาตั้งพันกว่านะครับกว่าจะเก็บได้นะ ก็ชนะไปครับ 2-0 เดี๋ยวผมลองเมเนให้ดูนะครับ อาจจะลองสัก2เกมนะ
ส่งเสียงทักทายไปยังแฟนๆทางบ้านครับวันนี้เรากำลังจะได้ดูเกมสุดพิเศษนะครับ
มาครับดู เมเนหน่อยครับ เป็นไงนะ
ซีรีส์ Best of Three ครับทีมไหนชนะก่อน 2 เกมชนะไปเลย สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมธีริบันหนองสาและคุณสรุตวิทูวินิตครับ
ก็เล่นแผนหน้าคู่นะครับ
วันนี้เป็นเกมที่น่าตื่นเต้นมากเจนดินซิดาน
4-1-2-1-2 นะ มา
โอ้โหโอกาสมาแล้วคุณผู้ชม
ไปครับ DROGBA เฮ้ยได้อยู่ ยิง
เซฟดีแต่บอลยังไม่ไปไหนครับ
ติด โอกาสยิงครั้งแรกติดครับ มาครับดอกบา
ดิดิเย่ดร็อกบา
ดอกบาโอ้โหในเมเนอย่างผิว
ชาวตันมาครับ จบโจแบบนี้ว่าไง
เอา ว่ะ
ประตูคลายความกดดันมาแล้วครับคุณผู้ชมครับโอ้โหตอนนี้พวกเขานำห่าง 2 ลูกแล้วครับโอกาสสดใสมากเลย
โอ้โห หรือว่าเป็นเทพเมเนวะเนี่ย มาดูใหม่ครับเนี่ยครับในเมเน
โอ้โหย้อนกลับไปดูความยอดเยี่ยมของเขาอีกครั้งหนึ่งครับประตูนี้ครับถึงแม้จะโดนกองหลังกดดันอยู่ก็ตามครับ
มีล็อกซ้ายล็อกขวานะครับเมเนนะ โอ้โห
นี่ครับยังเอาตัวรอดไปแล้วทำประตูได้ด้วยครับสุดยอด
ไปเก่งเมเนซะแล้ว นะครับ DROGBA ยังไงดอกบาพลิกโอ้โหหลบ2ไปครับ
เหลืออีกแค่5 นาทีครับ ดร็อกบามาแล้ว
ยังไง
โอกาสทองเพื่อชัยชนะมาแล้วครับ
โอ้โหเรียบร้อยเก่งเมเนซะแล้วครับ
มาแล้วครับโอ้โหสำคัญสุดๆครับประตูนี้ทำให้พวกเขานำห่าง2 ประตูในช่วงท้ายเกม
เฮ้ย พลิกหลบ 2 เฉยนะครับมาดูครับ
เนี่ยครับมาดูกันชัดๆอีกครั้งนึงครับลูกนี้ผ่านกองหลังมาได้ครับ
อ้าวไม่เห็นตอนพลิก นี่ครับโอ้โหเก่งเมเนครับ
โอ้โหต้องบอกว่ามันเป็นลูกยิงที่ทรงพลังจริงๆนะครับ
ถ้าใครจะเล่น เมเนนี่ได้เลยครับ
ยิงไกลขนาดนี้ครับน้ำหนักทิศทางเป๊ะ
มาเตะมุมครับ มาถึงDROGBAยังไงยิงอ้าวโห
เรียบร้อยครับเชลซีได้ประตูตีเสมอไปแล้วครับ
เอาเรื่องเว้ย เมเนอย่างเทพนะครับ
สุดนะครับเกมนี้เหลืออีก 15 นาทีครับ
มาจังหวะนี้ครับคุณลิดมาเดมครับเดมโยนไป ดอกบาอีกแล้วครับโอ้โห
เข้าไปแล้วครับเชลซีได้ประตูตีเสมอแล้วครับ
โอ้โหเทพเมเน ยิงทุกนัดนะครับ
มาดูกันอีกทีนึงครับ
มาดูครับนี่
ว่าวางมาได้แม่นยำจริงๆเลยครับ
เดมตัดเข้าซ้ายแล้วเปิดมาครับ
จุดนัดพบเลยครับตรงนี้
นี่ครับโขกจอๆมันจะไปเหลืออะไรครับ
แล้วก็มงเข้าประตูไปเลยครับสุดยอดจริงๆครับ
โอ้โหโคตรเก่งนะครับเมเน อ่ะคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ